สวัสดีค่ะ พบกับไทเฮือนสตอรี่นะคะ วันนี้สิมารีวิวหม่องถ่ายรูปใหม่ดอกทานตะวัน อยู่บึงคำศรีบึงคำศรีอำเภอศรีธาตุนะคะ นี่ค่ะ เชิญมาเลยค่ะ ดอกทานตะวันเยอะ ดอกทานตะวันหลาย สุดหูสุดตาเลยจ้ะจะมีวัยรุ่นเด็กน้อยมาถ่ายรูป ถ่ายรูป สวยๆนะคะ สวยมากเลยเนี่ย ถ่ายรูปได้สวยมากค่ะ ตอนนี้แดดร้อนมาตอนบ่าย แดดร้อนแห้งพี่น้อง มาจ้า มาเด้อมาถ่ายรูปสวยๆ ถ่ายรูปงามๆน้ำกัน นี่ออกกำลังกายพร้อม มาตอนเย็นจะได้ออกกำลังกายด้วย จะได้ถ่ายรูปสวยๆด้วยนะคะ มีศาลา ศาลานั่งพักด้วยอยู่ข้างหน้า วันนี้มากับลูกๆค่ะ มาหลายคน มากับเด็กน้อย มากับลูก ลูกที่หาคนพุ่นละคุณเนาะจ้าไปไปไปงามงามหลายเยอะแยะ มาถ่ายรูปอยู่บึงคำศรีอำเภอศรีธาตุเด้อจ้า ตอนเช้า ตอนเช้าก็สิอากาศดีก็สิถ่ายรูป อันใจดีๆ ใจเย็นๆแน่เนาะคันมาตอนบ่ายคือนางนี่ก็พอแล้วอยากกลับบ้านแล้ว <laughs> ถ่ายรูปนิดเดียวก็อยากกลับบ้านแล้ว แต่ว่าลูกก็ยังอยากออกกำลังกายอยู่รถเด้อลูก